สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเก็บตก ได้ของขวัญจากทาง UX Thailand ค่ะ ที่เราได้ทำคลิปแล้วก็สรุปบทความไปก็เลยได้เป็นของขวัญพิเศษค่ะ ทีนี้ของขวัญที่ส่งมาให้จินนะคะมันมีทั้งหมด 3 ชิ้น เดี๋ยวเราทำการ insert หน้ากล่องนะคะเพราะครั้งที่แล้วตัดต่อตอนที่มีที่อยู่อะตัดต่อยากมาก <laughs> ไม่ค่อยถนัดตัดต่อมากเท่าไหร่ค่ะ ก็คือเรามี 3 กล่องเราจะมาลองแกะดูกันค่ะ จะเป็นอะไร คือมันมีกล่องหนึ่งอ่ะ มันเขียนว่า Mystery Gift from UX Thailand เป็นรางวัลความพยายามค่ะ เหมือนงานนี้เราไปกัน 3 คน ก็จะมีจิน แจน แล้วก็เอมค่ะ แต่ว่า เนื้อหาที่เราสรุปไป ก็ในที่ใช้ค่ะ จะเป็นแค่ส่วนของ 2 วันแรกค่ะ ส่วนวันที่ 3 อ่ะ เราสรุปแค่คร่าวๆ เฉพาะของงานที่จินนะเข้า จินกับแจนนะเข้าประมาณนั้น เพราะว่าส่วนที่เหลือเนื้อหามันค่อนข้างแน่นนิดนึง แล้วก็มีบาง session ที่เราไม่ได้เข้า ก็เลยไม่ได้สรุปครบทุกอัน โดยที่กล่องแรกที่แกะค่ะ เป็นน้องอะไรเนี่ย Cry Baby ฟ้า คือจินไม่ได้เป็นคน ชอบเก็บ ทอย แบบนี้นะคะ ก็เลยไม่รู้ว่า <laughs> มันมีมูลค่าอะไรยังไงเท่าไหร่ <laughs> น้องมาแบบเนี้ย นี่ค่ะ น้องเป็นแบบนี้ ได้เป็นน้อง Cry Baby มา คือมันอะไรกดแล้วมีเสียงเหรอ หรือเป็นอะไรพวงกุญแจ ไม่ได้ตามเลยค่ะ ขออภัย ก็เป็นตัวนี้น่ารักน่ารักดูสิ
ร้องไห้
ร้องไห้ ทำไมอ่ะ ทำไมถึงต้องเป็น Cry Baby <laughs> ไม่แค่แบบว่าไม่เราไม่รู้ที่มาที่ไป <laughs> แต่ว่าน้องน่ารักดีครับ
ร้องไห้ด้วย
ร้องไห้ด้วย
ไม่เธออะร้องไห้ด้วย
ไหนทำไงทำน้อง ต่อมาเรามาดูกล่องที่2กัน ก็คือแกะหมดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ แจนเลือกว่าแจนจะเอาตัวไหน <laughs> เพราะว่าอันนี้ได้รางวัลเพราะว่าน่าจะเป็นส่วนของคลิปที่ตัดค่ะ คลิปที่ทำสรุปลงใน YouTube ค่ะ ในช่อง ร่วมกับแจน ก็เลยได้มาคนละตัว เดี๋ยวนะ ขอแกะแป๊บ รอบนี้ไม่ได้ใส่ insert ตอนแกะนะคะ เพราะว่าปิดเลขทะเบียนบ้านอย่างยากลำบากมาก <laughs> ครั้งที่แล้วอะตัดต่อยาก ตัดต่อเหนื่อยมาก โอ้ อันนี้เป็นกาชาเหรอ หรืออะไร เป็นน้อง Pop Mart อะ
เฮ้ย
นี่
ตัวที่คนซื้อกันอยู่ตอนนี้เหรอไม่ใช่
ไม่ใช่น่าจะเป็นอีกสปีชีส์หนึ่ง
อันนั้นมันลาบูบู ที่ปี
<laughs> เพราะว่าน่าจะเป็นคนละตัวกับที่ฮิตอยู่ช่วงนี้นะคะ ชื่อน้องมอลลี่ My Instant Super Power คือ Power Generator อันนี้คือสุ่มเหรอ หรือไม่สุ่ม หรือคือมันคือตัวนี้อ่ะ
น่าจะคือตอนนั้นแหละ
นี่น้องมีหลากหลายนะคะ น่ารักเนาะ คิ้วๆ ขออนุญาตแกะเลยนะคะ รูด เป็นคนแกะแบบว่า
ไม่ถนอม
<laughs> ใครเป็นแฟนคลับเจ้าตัวนี้คงจะแบบอยากจะกรีดร้องใส่ <laughs> อยากจะกรีดร้องใส่หน้าดิฉันแล้วนะคะ
ขายต่อไม่ได้นะ
ขาย มันขายต่อได้ด้วยเหรอ
มีคนซื้อ
น้องมีอะไร มี เจลกันชื้น นี่คืออะไรอ่ะ
ตัวที่เธอสุ่มได้ปะ
อ๋อเหรอ ได้การ์ดมาด้วยอ่ะ
เป็นการตัวที่เธอได้บอก
ได้เป็นสิ่งนี้มาค่ะ ไหนดูซิมันคืออะไรข้างในฉีกเลย อ๋อ นี่ไง ได้น้องเครื่องบิน ไม่ใช่น้องเครื่องบินนี่
ลองสเก็ตบอร์ด
น้องสเก็ตบอร์ด
เห็นไหมมันคือตัวเดียวกับการ์ด
เป็นตัวเดียวกับการ์ดจริงๆด้วย นี่ น้องก็ดูน่ารักนะ อุ๊ย กระเป๋ามีน้องแมว เห็นไหมอะ มันเห็นปะ
เอ้ยนี่เห็นคนตามหาอยู่นะพี่
กระเป๋ามีน้องแมวฮะ
มีคนตามหา
หรอ ตัวเนี้ยนะ งั้นเดี๋ยวเราเสียสละ เอาตัวนี้ให้แจน แจน เดี๋ยวเขาเสียสละนะ เขาเสียสละตัวนี้ เพราะเขาจะเอาตัวนี้เพราะมันมีกระเป๋าแมว
ไหนบอกว่าให้ฉันเลือก
แจนบอกว่าจะบอกว่าให้ฉันเลือก ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเลือกให้ ไหนเรามาดูกล่องสุดท้ายดีกว่า กล่องสุดท้ายเหรอ Mysterious Gift แล้วมันกล่องใหญ่กว่าชาวบ้านด้วยนะ ในไซส์เดียวกันแล้วอะ อุ๊ย จะหักปะต้องระวังไหมอะ
ก็ควรนะ
เป็นคนมือหนักมากนะจริงๆแล้วอะ รีแอคผู้ช่วยหลังกล้องแย่มาก มาค่ะ เรามา unbox อยู่บนตักนะคะ กล่องสุดท้ายนี่ใหญ่จริง คือมันเป็นกล่องใหญ่เพราะอะไร เป็นกล่องใหญ่เพราะเขาอยากให้เราแปลกใจ แต่ว่าจริงๆแล้วไซส์กล่องมันดูเท่ากันนะ ใหญ่กว่านิดเดียวเองอะ นี่ คืออะไรอะ Sweet Bean Growth Illustration ก็จะเป็นอีกซีรีส์หนึ่งค่ะ ไหนมาดูซิ เราจะ unbox แล้วนะคะ น้องยังไม่ได้ถูกเปิด อุ๊ยนี่อะไรอ่ะที่ไขลาน มีที่ไขลานมาด้วย นี่ค่ะนี่น่าจะเป็นน้องที่เราได้ มีที่ไขลานด้วย เรามาแกะกัน เก็บตกของรางวัล เราต้องค่อยๆแกะค่อยๆฉีกอะไรปะไม่ แกะของเล่นสำหรับคนที่ไม่สะสมของเล่น <laughs> นี่คือน้องคิวปะ โฟกัสปะ
โอเค เหมือนแขนขยับได้เลยอะ
โอเค
นี่ยังมีตูดไขลานอยู่ ไม่ตัวหมวกเองอะคือไขลาน
อ๋อ <laughs> มันมีที่ไขลานอยู่นะ ตอนนี้แบบว่าหลังบ้านเราพยายาม <laughs> เบรกเรามาก <laughs> สุดตัว
ไม่แขนหัก
เดี๋ยวน้องจะแขนหัก เขาแปะติ๊กเกอร์ไว้อะเดี๋ยวนะ
อ๋อมันเดินได้ขาเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ เดินบนไหนอ่ะ อุ้ยน้องน่ารักมากเลย เดี๋ยวนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการสะสมอาร์ตทอยเราคิดว่าเขาจะสะสมอาร์ตทอยปะ
เดินหรือเปล่า
เอาไปตั้งไหนอะตั้งไหนก็โดนแมวตบอะไม่ได้มีตู้สะสม แมวตอนนี้แมวก็จะเข้ามาตบนะคะ มาค่ะทุกคนเรามาพาน้องเดินกัน รอผู้ช่วยเตรียม backstage ก่อนนะคะ นี่คือน้องอะ เอ๊
ชม
เอ๊
มันอยู่ที่แค่สะสมไม่ได้ไว้เล่น สูงได้ไหม
ได้ โดนตบแน่
แรงเดินไม่พอ
อันนี้น่าจะหมุนกลับหรือเปล่า ตอนนี้แมวดำบังเต็มจอยนะคะน้องโคจิค่ะ เอาแล้วนะคะเอาแล้วนะคะเห็นอะไรไหมคะ <laughs> อ่ะอีกรอบมีแมวดำเป็นพยาน เริ่มมีแมวตัวที่สองมาแล้วนะคะ หนูสงสัยอะลูก โคจิทำไมทำน้องใหม่ล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวที่สามแล้วนะ
เลียนแบบแมว <laughs> หน้าโคจิสิ โคจิอะตัวนี้อะ ฮัลโหลฮัลโหลอะ จบแล้ว น้องหมุนให้หน่อยสิ นิ่งมาก น้องนิ่งมากค่ะ ไม่มีปฏิกิริยาใดๆทั้งนั้น
อ้าวไปกินหัวละ ขนาดเอามาก็ไม่เกี่ยว
เอาละค่ะทุกคนวันนี้การ UNBOXING ของรางวัลที่ได้จากความพยายามของเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องแมวชอบมาก น้องแมวชอบมากก็เดี๋ยวจะเอาของรางวัลไปให้คุณแจนในภายหลังนะคะ
น้องค่ะ
บา ย <laughs> ขอบคุณ UX Thailand นะคะ ที่เอาส่งมอบของรางวัลมาให้ค่ะ หวังว่าจะมีโอกาสได้พบกันใหม่ในอีเวนต์หน้าค่ะ บาย